ประตู
อารมณ์
ชาบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว ลงไปต้องไปยืนโบกรถ
ใช่ไปยืนโบกรถ แล้วก็เอ้ยตั้งแต่ที่บ้านยอมรับไหมให้ไหมหรือไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปที่กระบวนการ
ทางภาครัฐ ลำพังภาครัฐเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยได้คุณหมอสมชายที่เข้ามาดูแลเรื่องของยาเสพติด คนใหม่ นะครับแล้วก็มีแนวคิดในการที่จะพัฒนาโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการบำบัด รักษานะครับให้มีคุณภาพเพราะไม่งั้นวงจรยาเสพติดน่ะมันก็จะหมุนวนอยู่อย่างนั้นแหละก็คือพอออกไปก็ไปติดสิ่งแวดล้อมก็เดิมๆไม่มี self-esteem ใหม่ๆของตัวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันตรง
ทำว่าเป็นถาดเป็นอะไรเมื่อวานผมก็พาเด็กพิชิตใจไปดู เด็กก็ได้แรงบันดาลใจขึ้นมาว่าอ๋อเขายังมีช่องทางอื่นได้
ก็ที่อยู่ปทุมอันนั้นของกระทรวงสาธารณสุขเขาก็เป็นคนละแบบแต่เนี้ยค่อนข้างที่จะ
แล้วตัวนี้เราใช้
แต่ก็จะมีแนวความคิดที่จะปรับอีกเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างเยอะ
28 ไร่
คราวที่แล้วก็เอาทางจุฬาไปดู
ครับ
landscape
ครับ
เบื้องต้น
ครับ
เอาโดรนขึ้นไปถ่าย จะเห็นมีวิดีโอโดรนเก็บไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ เก็บไว้แล้วครับ
คือมันจะติดกับโรงพยาบาลสิรินธร
อืม
มันจะอยู่
ครับ
ใน area เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาโดรนไปดูก็ได้เราจะเห็นภาพฉายทั้งหมดเลย
ครับ
หลายครั้งแล้วจนจดจำแล้วก็เอาไปบอกที่บ้านได้ชุมชนที่มีปัญหาเยอะมีอะไรก็แจ้งแต่ตำรวจค่ะแต่ตำรวจแล้วผมจะเอาไปจับไปส่งไหนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอาไปส่งแล้วพอเกิดปล่อยมาตามกระบวนการกฎหมายก็กลายเป็นว่าโทษตำรวจอีกว่าเห็นไหมคุณเนี่ยสายปล่อยหรืออะไรเราฟังแล้วเรานั่งฟังเฉยๆเราอยากรู้ว่าเอกชนเนี่ยจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
ก็ปรากฏว่าพอมาเห็นช่องแล้วก็พอจะมีบทบาทที่ผู้ใหญ่เราก็ไม่ได้มีอำนาจนะคะอาศัยการประสานงานเนี่ยค่ะ กับทางสาธารณสุขกับท่านผอ.อย่างเงี้ยนะคะก็เลยได้การบูรณาการว่าเนี่ยทางทีมเนี่ยมีอย่างดีเจแม็ปนะคะที่คลื่น107นะคะที่อสมทเนี่ยท่านก็มาช่วยพูดประชาสัมพันธ์แล้วก็คุณบีมสรัญยูนะคะดารานักแสดงดีเจแมนก็มาช่วยทำสื่อ PR อันนี้ท่านผอ
ท่านผอได้ดูนะเอาผม forward มาให้ดูเลย
ค่ะ ก็จะ
นโยบายหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ขอให้คำแนะนำด้วย นะครับเพราะว่าในมุมมองของ ภาครัฐก็อาจจะมุมมอง แบบนึงแต่ว่ามุมมองภาค ประชาชนภาคเอกชนเนี่ยจะมีมุมมองใหม่ นะครับที่ทำให้ภาครัฐอาจจะต้องกลับมา หันมาเปลี่ยนอย่างแนวคิดอย่างเนี้ย ซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อน นะครับ
สัมพันธ์ตชสนะคะที่มีอยู่ทุกสนยังบอกผมก็ไม่รู้เลยบางทีแจ้งมาก็ให้ผมไปจับขังเสร็จแล้วอ้าวแล้ว
ไปไหนต่อ
มันเขาว่ามันเป็นผู้เสพผู้ป่วย
ฮะ
ไปส่งบำบัดอะไรไม่ทราบเพราะว่าไม่เคย คือไม่คิดว่าจะบูรณาการกัน
ครับ
ไม่คิดว่าจะเชื่อมสัมพันธ์กันยังไง สิ่งที่เราทำคือมีห้องกลุ่มลายบ้านสีขาวนะคะมีผอ.เขต
ครับ
มีผู้กำกับมีรองมีผู้บังคับการ
ครับ ครับ ครับ
นครบาล4มีรองผบชน.อยู่ ท่านก็สวัสดีวันจันทร์อะไรทักทาย ท่านชอบเล่นปืนก็ส่งมาทุกวัน แต่พอเวลาเราแจ้งเรื่องพี่ประธานชุมชนแจ้งมา <coughs> มีที่ว่าติดยา แล้วก็ทำร้ายพ่อแม่คนแก่
ครับ
ทำยังไงโอ้คนนี้ข้างล่าง หัวสายหางกระดิกค่ะ ก็ข้างล่างรีบไปตรวจไปจัดการแล้วก็ส่งเข้าศูนย์
อืม ครับ
ค่ะ เป็นต้องมีนะคะแล้วก็เพราะว่าไอ้สื่อพวกนี้มันต้องมีแอดมินดูแล
ครับ ครับ
ไม่สามารถปล่อยเป็นเว็บตายเว็บร้างหรืออะไรได้
อืม
อันนี้จึงจำเป็นต้องเป็นภาคเอกชน
ครับ
ค่ะ
ถนนเลย
ใช่
อ่า
ต้องมา รัก
ให้ลง
ขวาง
ไม่ลงได้กันเลย
เดี๋ยวฟังท่านที่ปรึกษาจะบอกว่าโอ้นี่คือท่านแรกที่คิดเรื่องคลินิกคือต้องแตะตัวเลย เพราะว่าพนันออนไลน์นะเดี๋ยวนี้น่ากลัว
ฮะ อ่า ครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ติดตามยังไงนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็ที่วันนั้นไปเยี่ยม
ครับ
ดีเจแมนเขาเพิ่งได้เบบีนะคะ
ครับ อ่าครับผม
น้องเวทมนต์แล้วก็กับน้องใบเตยอาสยามเขาบอกว่าอยากจะคุยกับพี่บีม เรื่องทำเหมือนเรียลิตี้โชว์แต่ว่ามันก็จะเป็นเชิงธุรกิจเนาะเพราะว่าน้องเขาต้องมีสปอนเซอร์อะไรมาเพียงแต่ว่าเราก็ในฝ่ายของพี่เนี่ยเราก็แนะนำว่าน้องต้องทำยังไงเพื่อให้ตัวเองได้
ครับ
profit ด้วยล่ะหมายถึงว่าเป็นรายการที่คนติดตามไม่ใช่น้องลงทุนทำไปเสร็จแล้วเฮ้ยพี่มันน่าเบื่ออย่างเงี้ยเราไปตามเหมือน
ติดตาม อ่า อ่า
แค่นั้นต้องไปคิดน่ะเราบอกว่าคุณต้องไปศึกษา
ครับ อ่า
case study ของเมืองนอก
ครับ
และ
โอเค
พี่เจี๊ยบ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บีมวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้ต้องบอกนะครับเราในฐานะแบบท็อปซ่านะฮะเราก็ได้มาเดินทางมาทางศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่ 4 ที่ดินแดงต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วที่นี่คือคลินิกก้าวใหม่ครับหรือว่าแต่ก่อนชื่อเดิมคือคลินิกบำบัดยาเสพติดแต่ว่าตอนนี้คือก้าวใหม่นะฮะทุกๆ
อ๋อค่ะ
คนสามารถมีก้าวใหม่ในชีวิตได้ โดยการมาบำบัดรักษานะครับกับทุกยาเสพติดเลยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้ากาวหรืออะไรก็ตาม คุณสามารถจะกลับมาเป็นคนปกตินะฮะที่แข็งแรง healthy เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมในสังคม ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีนอกจากการบำบัดแล้วมีนักจิตวิทยานะครับแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์และคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านการเลิกและบำบัดยาเสพติดเนี่ยดูแลโดยเฉพาะแต่ละบุคคลและที่สำคัญคือฟรีนั่นเองครับดรเจี๊ยบครับ
โอ้ตื่นเต้นค่ะเรื่องฟรีเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องหันมามองเลยค่ะเอ๊ะแต่ไม่ทราบพี่ดีเจแมนกับพี่บีมเนี่ยมาทำอะไรที่คลินิกคะมาช่วยงานอะไรคะ
ครับ ต้องบอกนะฮะว่าบีมกับแมนเนี่ยไปมาทั้งหมดนะต้องบอก 18 แห่งนะฮะที่เป็น คลินิก บำบัดยาเสพติดหรือว่าคลินิกก้าวใหม่ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราอยู่ภายใต้กับกรมอนามัย
อืม
นะฮะแล้วก็ที่บีมกับแมนมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกึ่งพรีเซนเตอร์นะฮะอยากให้ประชาชนและหลาย ๆ คนหรือว่าเยาวชนนะฮะหรือว่า
ค่ะ
ผู้คนที่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตามเนี่ยอยากจะกลับตัวนะหรือว่าบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเสียเงินไปกับอะไรในแต่ละเดือนฉันอยู่ในสังคมอะไรอยู่ทำไมชีวิตมันยังอยู่
อืม พลาดพลั้งไปแล้ว
loop เดิมก้าวไปแทบตายแล้วยังไม่ไปข้างหน้าที่
ค่ะ
มีแต่จะถอยหลังลงเหว
ค่ะ
ผมเชื่อผมมาเลิก
ค่ะ
แล้วจะได้ชีวิตใหม่ครับ
วันนี้นะคะพี่บีมเนี่ยกำลังมาบอกว่าภาครัฐเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้ให้ท่านได้ ถ้าเกิดท่านพลาดพลั้งไปนะคะเป็นผู้เสพผู้ป่วยนะคะท่านก็สามารถเข้ามารับบริการที่คลินิกก้าวใหม่นะคะที่ศูนย์อนามัยของทั่วกทมเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทราบไม่ได้พูดถึงนะคะว่า
ครับ
เรานึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดคนรู้จักลูกหลานเกิดติดยาขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะต้องไปโรงพยาบาลไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าอย่างโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเสียเงินหลายแสนนะคะกว่าจะเลิกได้แต่ทางรัฐเนี่ยสามารถที่จะมาเข้าโปรแกรมรักษาแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจหาอาชีพให้ทำด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยท่านก็ไม่ต้องกังวลว่า
ครับ ครับ
อุ้ยเดี๋ยวติดชื่อว่ามาศูนย์บำบัดยาเสพติดนะคะท่านจำไว้เลยค่ะ
ไม่มีประวัติเสีย
คลินิกก้าวใหม่ค่ะชื่อดีๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารณรงค์กันนะคะในการที่ช่วยให้ผู้ที่ผิดพลั้งไปแล้วเนี่ยได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ no อะไรคะ
No new face
ก็คือเราต้องช่วยให้เยาวชนหรือว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเสพติดทุกอย่างนะคะเพื่อจะมีชีวิตที่สดใสแล้วก็
ไม่เอาหน้าใหม่
ดูไอดอลของเรานะคะอย่างพี่ศิลปินต่างๆนะคะที่จะมานำทิศนำทางให้น้องๆว่าแม้เราเป็นลุคแบบวัยรุ่นนะคะ fighting เป็นแบบ bad boy ในการ แสดงละครแต่ว่าจริงๆแล้วชีวิตที่สมบูรณ์เนี่ยเราเลือกได้ออกแบบได้นะคะน้องๆ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญนะฮะสองโลโก้นี้อยากให้ทุกคนจำไว้เลยก็คือทั้ง ก้าวใหม่คลินิกก้าวใหม่เนี่ยแล้วก็บ้านพิชิตใจกทมที่บอกอยู่ในท้องที่ประเวศนะฮะตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น rehab house ต้องบอกว่าเป็นศูนย์นะเป็น center ในการแบบว่าบำบัดสร้างพัฒนาอาชีพมีรายได้พิเศษหรือว่าไม่อยากกลับไปอยู่สังคมเดิมๆเนี่ย
ค่ะ โอ้เยี่ยม ค่ะ
ก็มีบ้านพักที่เป็นแบบว่า half stay ให้นะครับก็แบบให้มารวมกลุ่มแบบคนที่เรียกว่า ผ่านน้ำร้อนมาก่อน
โอ้
แล้วก็อบรมช่วยหาอาชีพให้เราอะไรเงี้ยก็เป็นไอเดียแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีของต้นแบบแล้วก็กับเมืองนอกด้วยนะฮะแล้วก็ในระดับโลกก็ต้องบอกว่าขอบคุณด้วยที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างเขาเรียกว่าสิ่งดีๆแบบนี้ให้สังคมครับ
มีระบบที่ดีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยท่านไปศูนย์อนามัยนะคะ หรือว่าเขตต่างๆเนี่ยก็จะเห็นพี่บีมนะคะ เห็นศิลปินดาราพี่ดีเจแมนนะคะ
ครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางภาครัฐนะคะสำนักอนามัยนะคะ แล้วก็จะได้ความรู้ต่างๆ และสามารถที่จะ add ไลน์ท็อปซ่านะคะ เราเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ ในการที่บางทีไม่กล้าบอกพ่อแม่ ไม่กล้าบอกใครแต่มาเล่าให้พี่ๆศิลปินนะคะ เรามีแอดมินคอยตอบน้องๆ แล้วก็ช่วยเหลือให้คำปรึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ เรียบร้อย ให้คุณหมอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายแพทย์สมชายตรีทิพย์สถิตนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบำบัดการติดยาเสพติดครับผม
ครับขอเรียกท่านผอ.นะครับต้องบอกว่า
ครับผม ฮะ
วันนี้เนี่ยบีมาได้มาเห็นเรียกคลินิกก้าวใหม่นะครับเรียกว่าคนมาบำบัดเยอะมากๆเลย
ครับ
นะครับอยากให้ท่านผอ.เนี่ยฝากอะไรหลายๆคนหน่อยที่เขาอยากจะเรียกว่าปรับแนวทางชีวิตใหม่โดยการบำบัดครับ
ครับ ครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับว่าท่านที่ก้าวพลาดไปเรายังมีสถานที่ที่มารองรับได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วกรุงเทพมหานครเรามีแหล่งหรือว่ามีศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งหมด70แห่งนะแล้วก็มีศูนย์คลินิกที่รักษาบำบัดยาเสพติดนะครับแล้วก็เรายังมีบ้านฟื้นฟูก็คือบ้านพิชิตใจซึ่งเราเปิดกว้างรับสำหรับน้องๆที่ก้าวพลาดอายุตั้งแต่15 ปีถึง45 ปีนะสามารถเข้าไป
ครับ
ทำกิจกรรมเพื่อปรับตนเองก้าวเข้าสู่สังคมใหม่แล้วออกไปเป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมได้ครับผมครับ
ต้องบอกว่าถ้าสมมติอยากจะเข้ามารับบริการหรือว่าบำบัดเนี่ยนะครับเราแน่นอนที่สำคัญหรือไม่เสียประวัติ
ครับครับผมฮะ
นะฮะแล้วเราก็สามารถออกมาเป็นคนใหม่ได้ทีนี้จะต้องเข้าไปดูหรือว่าติดตามหรือสมัคร apply กันที่ไหนครับ
อ๋อง่ายๆนิดเดียวนะเราก็คลิกเข้าไปในเว็บแฟนเพจของบ้านพิชิตใจคลิกคำว่าบ้านพิชิตใจกรุงเทพมหานครก็จะขึ้นเป็นแฟนเพจเป็นเพจขึ้นมาแล้วก็จะมีวิธีการเข้าถึงแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้น้องได้เรียนรู้ก่อนที่จะตัดสินใจไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเราสามารถจะเข้าเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ข้อจำกัดในการเข้าถึงบริการน้อยมากแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วเราก็สามารถจะไปพัฒนาน้องๆเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตเรียกว่า
ครับ
WPR หรือว่า Whole Body Recovery ออกมาเป็นคนใหม่เข้าไปแล้วสามารถทำกิจกรรมในพื้นที่ได้
ครับ คือ whole body recovery
ใช่
ทั้งร่างกายและจิตใจปรับ mindset ใหม่ออกมาชีวิตใหม่
ใช่ครับ ปรับ mindset ใหม่ ใช่เราใช้มอตโต้คำว่าสร้างคุณคนใหม่คืนสู่สร้างคุณคนใหม่สู่สังคม
อ
นะครับ
ื
มอตโต้นี้ก็คือว่าเราอยากจะให้น้องๆคิดเป็น
ม
positive นะก็คิดมุมบวกว่าเราก้าวพลาดได้เราสามารถปรับตัวเองได้แล้วเราสามารถมีชีวิตใหม่ได้เราสามารถเป็นบุคคลที่มีในสังคมได้และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้
ครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ
ครับผม